เปิดตัวอาหารจานใหม่กะเพราวีแกนสำหรับสายรักสุขภาพครับ #กะเพราวีแกน
คอยดูนะม้า หนูจะทำให้ม้าภูมิใจให้ได้เลย
แวว แกเห็นแฮชแท็กในสวิตเชอร์ยัง คนเขาด่ากะเพราวีแกนของแกใหญ่เลย
กะเพรามันควรจะมีแค่ใบกะเพรากับเนื้อสัตว์แต่ถ้ากะเพรามาเจอผักมันก็เหมือนผัดผักบวกใบกะเพราป่ะ
ถ้าจะทำกันแบบนี้คราวหลังเอาอ้วกมาเสิร์ฟเลยเถอะค่ะ
โทษนะอันนี้คิดแล้วเหรอ
อภิมหาอาหารบาป
อย่าเลยไหมเทปนี้หนูระบมเอาไปให้
ต้องรู้สึกยังไงกับอาหารจานนี้ดีอะ
ค่ะแม่ไม่กินทุเรศ
ความแปลกใหม่จะไม่สร้างสรรค์
อันนี้คิดแล้วเหรอ
ยิ่งดูคอนเทนต์แล้วยิ่งเกลียดกว่าเดิมเพราะนางปลอมอ่ะ เพราะนางปลอมอ่ะ
คนพวกนี้มันทำเกินไปแล้วนะ บางคนไม่รู้จักเราด้วยซ้ำมาว่าเราแบบนี้ได้ไงวะ แบบนี้ต้องพิมพ์ด่าแล้ว
เดี๋ยวก่อนแวววาว
แกเป็นใครอะ
แวววาวในอนาคต หลังจากที่แกโพสต์ status ที่เพิ่งพิมพ์ไปเมื่อกี้
อะไรกับหน้านักผัดทอง
แกจะโดนลูกค้าฟ้องข้อหาหมิ่นประมาท มีฉายาใหม่ว่าแวววาวแม่ค้าปากจัด คนจะไม่กล้าเข้ามาซื้อข้าวร้านแกอีก แกจะทำให้แม่แกผิดหวังแล้วก็ต้องทำงานฟรีแลนซ์ใช้หนี้
เราก็แวววาวเหมือนกัน เราแอบตามคนที่มาว่าเรากลับบ้าน แล้วก็พยายามทำให้ชีวิตเขาไม่เป็นสุข แต่สุดท้ายแล้วเราติดคดีมาเพียบเลย ขอมาแอบตำรวจในนี้ก่อนนะ
แล้วนั่นใครอะ แวววาวเหมือนกัน แต่เป็นตอนที่แกมีสติไม่พิมพ์ด่าทอคนอื่นในโซเชียลมีเดีย เปิดใจรับฟังความเห็นที่แตกต่าง และพูดคุยกันด้วยเหตุผล หลังจากนั้นคนจะเปิดใจมากขึ้น ร้านแกก็ขายดีขึ้น แกจะทำให้แม่แกภูมิใจ แกแค่ต้องใช้พลังบวกในการอธิบายว่าทำไมกะเพราวีแกนถึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
แต่คนด่าร้านเราเยอะมากเลยนะ จะให้เราใจเย็นได้ไงอะ
ถ้าใจร้อนก็เป็นแบบนั้นไง พักหายใจก่อนก็ได้ ไว้มีสติค่อยกลับมาพิมพ์ ใจเย็นๆ
สุดท้ายนี้ แวววาวอยากจะบอกทุกคนว่า ความคิดสร้างสรรค์หรือการสร้างความแตกต่างเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อยากให้ทุกคนได้เปิดใจกับสิ่งใหม่ๆ เพราะในอนาคตมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าก็ได้ค่ะ Save กะเพราวีแกน
เก่งๆมากแวววาว เยี่ยมไปเลยแวววาว ไปเลย เราทำได้แล้วเราทำได้แล้ว
สังคมติดลบ ต้องสยบด้วยพลังบวก